สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ วันนี้มาถ่ายตอนกลางวันนะครับ อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะ มีลูกค้ามารับรถนะครับ แล้วก็น้องๆเขาก็ไลฟ์สดกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศแบบเรียกได้ว่าบรรยากาศธรรมชาติเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับจะพาพี่ๆมาอัปเดตเก๋งกลางเก๋งใหญ่กัน ใครกำลังมองหานะครับ Altis ที่เป็นโฉม new แบบนี้เพิ่งเข้ามาไมล์แค่ 80,000 โลนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 8,000 ต้นๆนะครับมีให้นะ และมี Accord นะจอดอยู่ตรงนี้ประมาณ 3 คันนะครับ Accord มีเข้ามาใหม่สีเทาดำนะไมล์ประมาณสักแสนต้นๆนะครับราคาประมาณ 500,000 กว่าๆ 500,000 กลางๆมีให้แล้วนะครับแล้วก็เป็น Accord ที่มันเป็นไฮบริดแบบเนี้ยนะครับเพชรยนต์ก็มีรวมถึงนะฮะพวก Altis นะครับ Camry เนี่ยมีทั้งเป็นไฮบริดครับแล้วก็ เป็นแบบธรรมดานะ 2.0 รุ่น G ก็มีเหมือนกัน ดอกเบี้ยทุกคันนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.39% นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ทุกคัน ย้ำนะ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ ดอกเบี้ย 4 ปี 2.39 ครับ ถ้าคุณผ่อนยาวๆ 7 ปีก็จะอยู่ประมาณ 4.49 นะ มา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เริ่มต้นที่คันนี้ก่อนนะสำหรับ New Altis เพิ่งเข้ามาใหม่ปี 19 ปลายปีนะผลิตเดือนเซฟปี 19 นะคันนี้ 971 นะครับ ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้ ใครอยากได้ไมล์น้อยๆครับ ไมล์เพียงแค่ประมาณสัก 82,000 นะคันนี้นะครับ สภาพดีครับ เช็คให้ละเอียดแล้วนะ ถ่ายคลิปของส่วนกลางไปนะ ผมไปถ่ายมาคันนี้นะครับ สภาพดีเลยนะราคาเพียงแค่ 489,000 489 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 8,300 นะครับ คันนี้ไมล์แค่ 80,000 แล้วเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 3,000 โล นี่เดี๋ยวเปิดภายในให้ดูนะนี่มีใบหน่วยงานนะครับ ใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่ตรงนี้มา นี่ตอนนี้มันไมล์ 82,000 เนาะเขาบอกให้เข้าครั้งต่อไปตอน 89,000 แสดงว่าคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาล่าสุดตอน 79,000 นะ ดังนั้นขับอีก 7,000 โลนะ เข้าศูนย์ตามรอบได้เลยนะครับ ปี 19 ปลายปีเนี่ยภายในจะได้เป็นสีนี้นะ เป็นสีออกเทานะครับตัดครีมแบบนี้แต่สภาพดีนะ ดูสะอาดสะอ้านแอร์ปรับดิจิตอลออโต้คอนโซลแรงต่างนะ สภาพดีนะครับโฉมนี้เป็นอัลติสโฉมแรกครับ ที่มีแอร์หลังแล้วนะ ใครอยากได้อัลติสที่มีแอร์หลังคุณมาโฉมปี 19 ที่เป็นโฉม new แบบนี้แอร์แบ็ก7ใบนะครับ ความปลอดภัยดีเยี่ยมนะ ใครสนใจนะครับสำหรับโฉมนี้ ผมมีราคาเริ่มต้น 459,000 เอง 459นะคันนู้นนะครับไมล์มันจะประมาณ 150,000 แต่ถ้าคุณอยากได้ไมล์น้อยๆน้อยกว่าครึ่งนึงอ่ะ 80,000 แบบนี้นะครับ 489,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 8,300 นะครับ สวยน่าใช้เหมือนกันนะครับ ใครสนใจทักมาครับ 065-951-3374 คันแรกคันนี้ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะสำหรับ CHR นะครับ CHR นะครับ CHR ที่ปรับราคาลงนะ มีจอดอยู่นั้น 2 คัน และมี Accord นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ราคา 500,000 กลางๆนะครับ มีให้มาเดี๋ยวพาไปดูโซนนี้ครับ มี CHR จอดอยู่ 2 คัน ไมล์น้อยทั้งคู่เลย ไมล์ประมาณสัก 8-9 หมื่นนะครับ ทั้ง 2 คันเลยนะ นี่ CHR 1.8 นะครับ รุ่นมิดนะครับ ไมล์มันจะมีคันหนึ่ง80,000ครับ คันหนึ่ง90,000 ราคาเท่ากันนะ ปรับราคาลงนะ จากประมาณสัก 529 อ่ะ เหลือ 519,000 ครับ 519 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,900 อ้าวฟรีดาวน์ผ่อนไม่ข้าม 9,000 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,900 บาท 1.8 มิตรปี 18 ครับ รถหน่วยงาน มือเดียวปลดระวางประวาศูนย์ครับ ได้เครื่อง 1,800 Dual VVTi นะครับ ฟังก์ชันดีนะ เบาะก็ดีนั่งนุ่มๆนะ เบาะใหญ่ครับ มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีน มีแอร์ปรับดิจิตอลออโต้ โคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นทรงสปอร์ตคูเป้นะครับ ที่เป็น crossover ยกสูงอะแบบนี้นี่คุณดูภายในสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ กระจกเป็น all auto แล้วนะครับ กระจกเป็น all auto แล้วมี cruise control ให้ด้วย push start คันนี้ไมล์90,000ครับ ไมล์98,000กิโลนะครับ กล้องถอยจอทัชสกรีน ภายในสวยงามนะครับ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะใครอยากได้รถที่อเนกประสงค์นะครับนี่ทรงคูเป้เปิดข้างบนตรงนี้นะครับเบาะหลังพับได้นะเบาะแน่นๆตึงๆ สวยงาม นี่พับเบาะได้แบบนี้ พับได้แบบ 40 60 40 60 คือฝั่งนู้นนะ40%ฝั่งนี้ 60%นะครับเขาเลยเรียกว่า 40 60 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน8,900จบครับ519,000นะครับ ทะเบียนสวยจำง่ายทะเบียน 3 ตัวกล้องถอยจอทัชสกรีนมีให้นะทรงคูเป้เท่ๆแบบนี้อ่ะมาดูคันต่อไป ถ้าเลือกนะเอาคันนี้นะครับ คันนี้ไมล์80,000นะครับคันนี้ไมล์80,000นะไมล์มันจะน้อยกว่าทะเบียน 1031 นะครับเข้ามาพร้อมกันล็อตเดียวกัน ตรวจรถนะครับโดย Apple Auction ทั้งคู่แล้วคันนี้ไมล์88,000คันข้างหน้าไมล์98,000ไมล์ต่างกัน 10,000 โลนะครับราคาเท่ากันเลย 519,000 ตรวจรถให้ 274 จุดแล้วนะครับโดยคันนี้ตรวจโดย Lemonade ก็คือชิคนะบริษัทชิคเนี่ยก็คือมาตรฐานเยอรมันเลยนะครับเราจ้างมาตรวจทุกคันนะเคสไหนจะจัดไฟแนนซ์เราตรวจให้ทุกคันนะครับแล้วก็เราจะมีพวกการตรวจรถเอาไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับบางคันนะที่มั่นใจว่าขายเดี๋ยวก็ไปนะเดี๋ยวเราเรียกคนมาตรวจให้ก่อน คันนี้สภาพดีเหมือนกันทั้งหน้าเลยนะครับแต่ทะเบียนคันข้างหน้าจะสวยกว่า 797 อันนี้ก็จะเป็น 10 อะไรสักอย่างนะครับแต่ฟังก์ชันเหมือนกันมี cruise control นะได้ push start กล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับกระจก แอร์เป็นปรับดิจิตอลออโต้กระจกเป็นเก็บเสียงนะครับให้เหมือนกันนะครับใครสนใจทักมาได้นะคันนี้นะครับกดเบอร์โทรศัพท์ครับ 0659513374 Line ID PEK152 นะทรงสปอร์ตคูเป้นะครับแล้วได้เป็นทรงแฮชแบ็กแบบนี้นะใครสนใจนะได้เครื่องยนต์แบบ Altis นะ 1,800 cc Dual VVTi ครับอืดๆถึกๆทนๆนะครับแล้วก็พิเศษให้นะ2คันนี้ผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีหรือ 20,000 โลนะเข้าศูนย์ครับรับประกันจากศูนย์โตโยต้านะครับ1ปีหรือ 20,000 โลเครื่องเกียร์มีให้ครบถ้วนนะครับใครสนใจทักมาได้นะครับ 065-951-3374 มาคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งเข้ามาจอดนะสำหรับ Accord นะครับรถเก๋งใหญ่นะดูทรงพรีเมียมแบบนี้ 2.4 EL นะครับคันนี้สวยงามน่าใช้นะครับทะเบียน 8761 เป็นปี 16 ครับ 2.4 ตัวท็อปตัว EL ภายในสภาพดีนะครับเบาะไฟฟ้านะมีโหมด Eco cruise control ต่างๆมีให้ครบคันนี้กุญแจสำรองมีให้ครบนะนี่คุณดูกุญแจมี2ดอกครบเป็นแบบ Smart Entry กล้องถอยจอ touch screen อะไรต่างๆมีให้ครบนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วคันนี้จะอยู่ประมาณ 569,000 ปี 16 นะครับ 569,000 นะครับรถเพิ่งเข้านะสภาพเกรด A ที่เราบอกกันนะรถสวยเพิ่งเข้าสภาพเกรด A เป็นแบบนี้นะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์เดี๋ยวทำสปาเบาะให้เดี๋ยวทำสปาให้รอบคัน 8761 Accord 2.4 EL ครับปี 16 ไมล์ 120,000 คันนี้ 569,569 นะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ไปปลายๆนะครับฟรีดาวผ่อน 9,000 กว่าๆสำหรับ Accord สีเทาดำสวยๆแบบนี้สนใจทักมาครับ 065-951-3374 นะครับช่วงนี้ดอกเบี้ยดีขอปี 18 ขึ้นไปนะดอกเบี้ยเริ่มต้นแบบเนี้ยอย่างคันเนี้ยเริ่มต้น 2.39 หาให้นะครับ4 ปีถ้า 5 ปีก็จะอยู่ประมาณสัก 2.59 ครับ 6 ปีนะก็จะอยู่ที่ 3.59 ครับ 7 ปีนะครับจะอยู่ที่ 4.49 นะราคาที่ผมพูดไปเป็นราคาฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปีมาดูเก๋งใหญ่นะครับแล้วก็เก๋งกลางทางด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าตรงนี้ให้ดูคันนี้กันก่อน เดี๋ยวให้ดูผมจะพาดูเฉพาะคันที่น่าสนใจนะอ่ะมาดูคันนี้กัน 4118 เป็น Camry 2.0 รุ่น G ครับสีดำสวยๆแบบนี้นะ Camry สีดำสวยๆแบบนี้เดี๋ยวขอดูราคาดูปีก่อนรู้สึกจะเป็นปี 19 นะคันนี้คันนี้400,000 729,000 ไมล์ 120,000ครับปี 19 แล้วก็มีเข้ามาใหม่นะไมล์เท่ากันเลยนะครับเข้ามาใหม่ไมล์เท่ากันคันนั้นจะปี 20 นะครับแต่แพงกว่า10,000นะครับถ้า10,000ก็คันนั้นก็จะน่าสนใจกว่าถ้าพูดถึงเนาะการจัดไฟแนนซ์อะไรต่างๆอ่ะมันได้ยอดท่วมๆล้นๆและคันนี้ครับอีกหนึ่งคันที่ไม่ถ่ายไม่ได้ Accord นะปี 19 ได้เป็นไฮบริดไมล์ประมาณ 80,000 นะครับ Accord 2.0 Hybrid Tech นะคุณดูล้อแค่ล้อก็เท่แล้วอะแล้วภายในผมบอกเลยว่าโคตรหรูนะครับนี่เดี๋ยวคุณดูภายในนี่ ภายในเป็นออกน้ำตาลตัดดำนะแล้วมีลาย Kevlar ไม้แบบนี้กระจกออโต้ครับนี่โหมดต่างๆครบถ้วนนะครับ BSM อะไรต่างๆมีให้ครบ cruise control มีให้เป็นเซ็นเซอร์ด้วยนะเป็นเหมือน adaptive อะครับแล้วก็มีกล้องถอยมีจอ touch screen นะสวยงามน่าใช้นะโหมดเป็นแบบไฮบริดนะครับแบบนี้นะ 2.0 ไฮบริดแล้วคุณดูเบาะเขายังหรูอะนะครับสวยงามน่าใช้เบาะไฟฟ้าแล้วอย่างหรูเลยนะครับกล้องถอยจอ touch screen นะครับมีโหมดต่างๆให้ครบถ้วน
มาครับมาต่อที่ Accord นะครับมีอยู่หลายคันเลย คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นปี 17.18 นะครับข้อดีเลยนะครับที่มันจดปี 18 เนี่ยมันได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ยพิเศษเขานับปีจดนะเป็นปี 18 ขึ้นไป คันนี้ไปกับธนชาตนะครับได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ครับสำหรับ 4 ปีนะถ้า 5 ปีก็ 2.59 เองนะครับดอกเบี้ยถูกมาก ทะเบียน 119 นะครับ Accord ตัวท็อปครับปี 17.18 เลขไมล์ประมาณ100,000ครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 599,000 ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวจบใครมีงบประมาณนะผ่อนได้เดือนละหมื่นนะครับคุณได้ขับเก๋งใหญ่แบบ Accord แบบนี้นะครับหรูหราระดับผู้บริหารครับป้ายแดงออกมา1.4 ล้านกว่าตอนนี้ราคาดีและเป็นตัว EL นะเป็นตัวท็อปของเขาท็อปสุดเบนซินครับ EL นี่ภายในหรูหรานะครับนั่งสบายแน่นอนนะแอร์หลังมีให้แล้วม่านข้างมีให้ม่านหลังมีให้แบบนี้นะครับใครอยากได้เก๋งใหญ่นะที่ราคาประหยัดนะครับกุญแจรองรับแบบ Smart Entry นะครับคันนี้มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับครบแบบนี้เลขไมล์แค่100,000 599,000คันนี้ฟรีดาวน์ครับผ่อนเพียงแค่ 10,000 บาทจบเอาเผื่อใครสนใจนะ Accord สีเทาดำผมมี 3 คัน ต้นคลิปเราดูไปแล้ว 1 คันเนาะคันนั้นปี 16 คันนี้เป็นปี 17 ปลายปีจด 18 ครับ 599,000 คันนี้เป็น 2.0 EL นะครับไมล์ประมาณ100,000และคันนี้ครับไมล์น้อยนี่คันนี้นะครับเป็น 2.0 นะคันนี้ 2.0 EL ไมล์แค่ 41,000 กิโลครับสวยงามน่าใช้เป็นปี 18 นะ Accord 2.0 EL คันนี้นะคันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณสักหมื่นนิดๆนะเพราะราคาตั้งขายอยู่ที่ 639,000 นะครับไมล์โคตรน้อยเครื่องไม่ช้ำประวัติศูนย์แบบนี้นี่ล้อแม็ก EL จะได้เป็นลายนี้นะสำหรับปี 18 ครับสีเทาดำ3คันนะสีเทาดำ3คันรถล็อกขออภัยนะครับคันนี้ไมล์น้อยไมล์แค่ 41,000 กิโลนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 1,700 อะไรแถวๆนั้นนะครับ 10,000 กับอีก 700 บาท คุณได้ Accord นะครับเท่ๆแบบนี้ไปใช้งานต่อได้เลย มาที่ผมจะพาพี่ๆนะครับไปรับชม New Altis กันบ้างตะกี้เราดู Accord เนาะดู Camry กันไปหลายคันแล้วนะครับมาถ่ายต่อนะคลิปนี้นะครับตอนแรกถ่ายๆอยู่นะลูกค้ามานะครับต้องหยุดก่อนนะครับมันเลยไม่ค่อยต่อเนื่องต้องขออภัยมาดู Altis นะครับที่ราคาประหยัดประหยัดคันนี้ไมล์ประมาณ 150,000ครับราคาอยู่ที่ 459,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,700 นะครับ 7,700 ตลอดสัญญานะ 7 ปีนะครับเป็นโฉม new ครับปี 19 ปลายปีแบบนี้นะครับสวยงามน่าใช้ช่วงล่างนะเป็นแยกอิสระซ้ายขวาแล้วอะนะครับความนุ่มมันมีนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,700 นะครับราคาประหยัดที่สุดจะเป็นคันนี้ครับและมีเข้ามาใหม่นะประมาณสัก 3-4 คัน มีสีดำครับ สีดำปี 19 เทาดำปี 21 นะครับแล้วก็สีบลอนด์แบบเนี้ยไมล์ประมาณ 130,000นะครับเข้ามาอีก 2 คันปี 19 เหมือนกันนะครับเพิ่งเข้ามาราคาอยู่ที่ 469,000 นะเป็นผมนะผมเอาไมล์ 130,000 อ่ะนะครับเพิ่มหมื่นเดียวนะแต่ไมล์น้อยกว่านั้นประมาณสัก 2-3 หมื่นโลนะครับก็มันก็คุ้มนะครับผ่อน 7,900 ครับสำหรับถ้าไมล์ประมาณ 130,000นะสนใจนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 065-951-3374 Line ID PEK152 นะครับและถ้าคุณอยากได้ไมล์น้อยๆเดี๋ยวพาไปดูนี่คันนี้เลยนะครับเป็นปี 19 เหมือนกันเนี่ย5751เนี่ยนะครับไมล์ไม่เยอะนะครับมีไมล์น้อยอยู่หลายคันเดี๋ยวพาดูนะเดี๋ยวพาดูคันนี้น่าสนใจมีปี 21 ด้วยซึ่งจะเป็นคันนี้นะ6925นะครับไมล์เพียงแค่ 19นะครับคันนี้ 499,000 ครับ เดี๋ยวพาดูเลขไมล์ นี่ไมล์แท้ไมล์เดิม รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ครับไมล์79,000 กิโล สวยงามน่าใช้สะอาดสะอ้านครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,500นะฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 1.6 รุ่น G โฉมปี 19 แบบนี้นะครับ สนใจทักมาได้นะ มีหลายคันเลยนะมีปี 21 ด้วยเดี๋ยวจะพาดูกันนะครับปี 21 ที่ผมแนะนำนะอ่ะก่อนอื่นดูคันนี้ก่อน คันนี้ 6411 นะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้ปี 19 ปลายปีครับ ไมล์อยู่ประมาณสัก 93,000นะคันนี้ 489,000นะครับ489,000 แบบนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,300นะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านน่าใช้นะครับ แอร์หลังมีให้แล้ว ช่วงล่างนุ่มๆ double wishbone ครับ โครงสร้างเป็น TNGA โฉมแรกของ Altis นะ นี่แล้วอีกหนึ่งคันนะครับที่หลุดจองมานะครับ อีกหนึ่งคันที่หลุดจองมานะภูมิใจนำเสนอมากคันนี้ 5127 New Altis นะครับ ปี 2021 ใครอยากได้ปีใหม่ๆนะครับ ไมล์กำลังดีเลขไมล์ประมาณ110,000นะคันนี้ 5127 กล้องถอยมี เซ็นเซอร์ถอยมี จอ Android มีให้แล้วนะครับ แล้วภายในเป็นสีดำด้วยเผื่อใครอยากได้ภายในนะครับที่เป็นสีดำมีจอ Android ให้แล้วคันนี้เลยนะ 499,000 ครับ หลุดจองมานะคันนี้หลุดจองมาภายในสวยงามสะอาดสะอ้าน สีดำล้วนแบบนี้ ฟรีดาวน์คันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ8,500นะมีจอ Android ครับ แล้วคุณได้ปี 21 เลยนะปีใหม่ๆนะครับไมล์กำลังดี110,000นะครับด้านหลังก็มีแอร์หลังให้แล้วนะแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบนะครับความปลอดภัยดีเยี่ยม และคันนี้นะครับเจ้าของเดิมติดไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ติดตัวคิ้วโครเมียมข้างหน้าแบบนี้นะติดคิ้วโครเมียมติดไฟตัดหมอกมาให้แล้ว 5127 นะครับ สวยงามน่าใช้มีจอ Android มีกล้องถอยให้ครบแล้วนะสนใจทักมาได้ครับ 065 951 3374 Line ID PEK 152 นะครับ และถ้าใครนะครับสนใจโฉมประมาณเนี้ยนะโฉมปีประมาณ 18อ่ะผมมีราคาเริ่มต้นตอนนี้เนาะประมาณ 379 นะ18 19 นะ มี 379 389 399 นะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณนี้ฟรีดาวน์มันก็จะผ่อนอยู่แถวแถว5,000 ปลายอ่ะนะ5,000 ปลายเดี๋ยวหาให้ได้นะแล้วก็มีคันนี้นะคันนี้ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันสำหรับ 1.8 S Sport Option นะฮะเป็น S Sport Option นะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนล้อแม็กลายเท่ๆสเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้ครบครับ คันนี้ 8801 ปี 17 ครับ ไมล์91,000 กิโล 439,000 นะ 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แถวแถว7,000 7,400 7,500 ได้อยู่นะฟรีดาวน์นะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับมีที่หนุนหลังอะไรต่างๆให้ครบ สวยงามน่าใช้ครับคันนี้ นี่ไมล์91,000 กิโลนะมี Paddle Shift Push Start กล้องถอยจอทัชสกรีน แอร์ปรับดิจิตอลออโต้ภายในได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับ สนใจทักมาได้เลยครับ 0659513374 Line ID PEK152 นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะ การอัปเดตรถสวยๆ เข้ามาใหม่แบบนี้นะครับ วันนี้มา survey เนี่ยทางโซนข้างหน้านะเผื่อใครสนใจทักมาได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ครับ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ